สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Come with me how to วันนี้มีวิธีเช็คว่า Facebook เราโดนแฮ็กหรือเปล่าครับ ทำยังไงไปชมกันเลยครับ เริ่มจากเปิดมือถือขึ้นมา กดเข้าไปที่ Facebook เลยครับ แล้วก็กดที่ขีด สาม ขีดด้านบน มุมขวานะฮะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เจอคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดที่ตั้งค่า เข้าไปสู่ที่เมนูการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เราก็จะเจอเลยว่ามีคนแอบเข้ามาใช้ Facebook เราหรือเปล่า มันสามารถบอกได้ว่าใช้มือถือเครื่องอะไร พี ซี ที่ไหนอย่างละเอียดเลยครับ เท่านี้เราก็จะรู้แล้วว่าใครที่แอบเข้า Facebook ของเรา ถ้าเห็นว่ามีเครื่องแปลกปลอมที่ไม่ใช่เราใช้เครื่องคอมหรือมือถือเครื่องอื่นเข้า Facebook ของเรา ถ้าเราเจอให้กดไปที่จุดสามจุดด้านด้านขวา กดไปที่จุดสามจุดด้านขวา แล้วก็กดเอาออกจากระบบ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ รีบเช็คกันดูนะครับ ไม่แน่ คุณอาจจะโดนแฮ็กอยู่ก็ได้ และทั้งหมดนี้คือ Come with me how to สวัสดีครับ